ใครนะคะที่อยากลดน้ำหนักในปีนี้ในเดือนนี้นะคะ ก็ขอแนะนำเลยตัวเดิมของเรานะคะ ตัวที่แบบขายดีมากๆ ทุกคนคือลูกค้าที่ได้ลองแบบทุกคนพอใจมากแบบลดแล้ว3โล5โล6โล7โล10โล12 15โลคือมีมาหมดก็คือจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาการทานการต่อเนื่องของคุณนะคะ แล้วก็ว่าแบบต่อเนื่องนานหน่อยก็คือจะลดเยอะหน่อยถ้าทานแป๊บเดียวก็อาจจะแบบลดไม่เยอะ5โล7โลอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือดีมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัวลดน้ำหนัก ตัวนี้เป็นตัวดีท็อกนะคะ ให้ทานคู่กัน เพราะว่าบางคนชอบบอกว่าแบบหนูถ่ายดีแล้ว คือการที่คุณถ่ายทุกวันมันไม่ได้แปลว่า เราขับของเสียออกหมด คือการที่เราได้ขับของเสียมันช่วยอะไรรู้ปะมันไม่มีอะไรไปแบบ มันทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยมันดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดีขึ้น ในการที่จะทานอาหารเสริม ในการที่คุณจะทานคอลลาเจน ทานวิตามินซี ทานผักผลไม้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย คือลำไส้สะอาดมันก็คือดูดซึมได้ดี มีก็เลยแบบจะแนะนำว่าให้ทานคู่กัน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือมันลดพุงได้ด้วย ใครที่ตัวหนาพุงป่องแบบมีพุงลงพุงกินเยอะกินบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้แม่งแบบว่าดีมาก ก็ใครนะคะที่อยากลดน้ำหนักก็ขอแนะนำสองตัวนี้เลยค่ะ the best